เนี่ยหนูรู้วิธีการขึ้นไอ้นี่ใหม่แล้วมา
อ๋อเหรอ มีอีกวิธีนึงเหรอ เอาครับ เดี๋ยวพี่เต้จะโชว์
นี่เฮียตรงนี้เลยแป๊บนึงนะเฮีย
Okay.
อ๋อ ขึ้นแบบนี้เหรอ
ใช่เฮีย
อ๋อ นี่คือการปีนครับ ถ้าแบบนี้คือการปีน
แล้วไม่ได้ขึ้นตรงนี้เลยนะต้องขยับมาทางนี้
Okay.
อ๋อ ขยับมา แล้วก็ไงต่อ
ขยับมาขยับมา แล้วก็ขึ้นมาอีกขั้นแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้
ครับ แล้วก็ไงต่อครับ
แล้วก็มาตรงนี้
อ๋อ ตรงนี้ไม่ได้ นี่ ตรงนี้มันอันตรายอ่ะ
เอาไม่ผมเหยียบแค่ตรงนี้
อ๋อเหยียบแค่ตรงนี้เหรอ เอาไป อ๋อ แบบนี้
แล้วก็เหยียบตรงนี้แล้วก็ลอดเข้ามาเลย
โอเค โอ้โห เจ๋ง ไหนทำท่าไปเท่ๆหน่อย
แจ๋ว
โอ้โห
หนูเจอสไลเดอร์
เจอสไลเดอร์เหรอครับ
ค่ะ
พี่แต้มเจอสไลเดอร์ตรงไหนอะ ไหน อ๋อ นี่ไง ตรง อุ้ย พี่ฝนเมื่อกี้ทำยังไงนะ เฮ้ย เมื่อกี้ลงมาแบบยืนเลยเหรอ โอ้โห มา นี่ครับ อ๋อ มันเป็นสไลเดอร์ไม้ใช่ไหม เจ็บไหม โอ้โห เจ็บสุด